ที่เอาไหมแล้วมาเอากับพี่นะ นี่ไปยืนรอเต้นใช่ไหมคะนะ เรียนเชิญมาหน้าเวทีเลยครับ เดี๋ยวฮะก่อนเริ่มนี่คือโบใช่ไหมฮะ ที่คอนั่นคือโบใช่ไหมฮะโอเคครับ คุณนึกว่าปอดอักเสบ
ฮัลโหล
พร้อมไหมครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
จ้ารับสายแล้วจ้า บ้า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  โอ้โห เธอเป็นสาวเต็มกายแล้วครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกใจฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายคนแล้วเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่ แหม เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงกับจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรได้หยิกกระสีกระสีน่ารักน่าดี อ่อซอ ทำสนองมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาหนุบหนับหนุบหนับเขาจับขจี ตกใจตื่นมาสินี่ แหม เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงกับจวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่า ยิกกระสีกระซิบน่ารักน่าตี ทำเป็นออกอ้อซอ ทำเป็นตอบมากดี ฝันว่าคิดอยู่ว่าความถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหมุบหมับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม้ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร